วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับเพื่อนๆครับวิเคราะห์วิเคราะห์วิเคราะห์ฟุตบอลกับจอห์นนะครับนะก็ใครยังไม่ได้กดติดตามกด subscribe ช่องไลน์ผมหรือว่าช่อง YouTube ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับเราจะวิเคราะห์ฟุตบอลจากสถิติจากราคาเป็นหลักนะครับสำหรับผลงานของบอลสโมสรโลกสัปดาห์ที่ สาม เปิดมาเป็นทีมต่อชนะเป็นส่วนใหญ่นะตอนผมวิเคราะห์นี่คือปารีสชนะไป สองศูนย์ แล้วก็แอตมาดริดชนะไปหนึ่งต่อศูนย์ครับ แล้วก็บอลไอร์แลนด์เข้าเป้าหมดเลยดูดีนะครับผมบอลไอร์แลนด์ก็โอเคครับแต่เมื่อวานตัวสองบินที่ผมเชียร์หลักๆครับผมชอบตัวของสกอร์เยอะของปารีสกับสกอร์เยอะแอตมาดริดเพราะว่าตามทรงสถิติมันสกอร์เยอะบ่อยก็โดนไปทั้งคู่นะครับผมนะแล้วก็ผลงานเป็นไงเราอธิบายทั้งหมดนะครับผมช่วงนี้นะครับวันนี้มีหลายคู่น่าสนใจที่เห็นตามทรงนะถ้ามันออกมาเป็นทีมเปิดสวยแบบนี้ก็บาเยิร์นโบคาจูเนียร์เชลซีฟลาเมงโกดูดีหมดเลยเดี๋ยวไปดูแต่ละทีมกันว่าสถิติสวยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆครับไปดูคู่แรกครับบิ๊กแมตช์ครับเบนฟิก้าเจอบาเยิร์นครับ ต้องการสองทีมในแต่ละกลุ่มนะครับผมนะอันนี้ผมบอกตรงๆว่า คือถ้าวันนี้โบคาจูเนียร์ชนะครับก็จะมีสี่แต้มครับผมอยู่ที่ว่าต้องชนะเยอะด้วยนะครับนะส่วนเบนฟิก้าครับผมคิดว่าเจอบาเยิร์นวันนี้สุดมันถ้าบาเยิร์นชนะก็แชมป์กลุ่มไม่น่ามีปัญหานะครับ Head to Head เจอกันมาแปดครั้งเลยครับผมเยอะมากนะเป็นยูฟ่าเกือบทั้งหมดนะครับ เบนฟิก้าไม่เคยชนะบาเยิร์นได้เสมอสองแพ้ไปเจ็ดครั้งนะครับจาก Head to Head ครับ แล้วก็ฟอร์มปัจจุบันของเบนฟิก้าครับสองครั้งก็คือนัดแรกครับเขาเสมอโบคาจูเนียร์ไปสองต่อสองแล้วก็ถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้ไปหกต่อศูนย์ครับแต่ว่าวันที่ถล่ม หกศูนย์ นี่มีดราม่านิดๆนะครึ่งแรกยิงแค่ หนึ่งศูนย์ ครับครึ่งหลังเพิ่งมาพลิก <coughs> ยิงห้าประตูบอกเลยคู่นี้เรียกว่าล็อกแปลกๆน่ากลัวพอสมควรนะครับตัวของเบนฟิก้า ส่วนตัวบาเยิร์นครับคู่แรกถล่มโอ๊กแลนด์ซิตี้ สิบศูนย์ คู่ที่สองขาดทุนครับยิงโบคาจูเนียร์สองต่อหนึ่งครับแต่ว่าทั้งสองทีมครับสถิติสกอร์เยอะทั้งสี่เกมเลยนะครับ ถัดไปตัวของเบนฟิก้าครับผมแล้วก็โปรแกรมนั้นถัดไปยังไม่มีนะครับเพื่อนๆครับส่วนตัวของบัตเตบาดเจ็บเบนฟิก้าเจ็บสามตัวครับโทมัสอารูโคครับมานูซินบาอเล็กซานเดอร์บาครับก็เป็นพวกแบ็กกับกองหลังที่เจ็บที่เหลือ full team ครับส่วนบาเยิร์นครับเจ็บสี่ตัวครับเป็นเรื่องของแบ็กกับกองหลังเหมือนเดิมครับผมคิมมินแจฟองโซเนวีพวกนี้ครับที่เหลือ full team เหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วทรงไม่น่ามีปัญหานะวันนี้บาเยิร์นครับเปิดใส่เบนฟิก้าหนึ่งครับสำหรับผมผมคิดว่าแพงไปหน่อยนะครับนะแต่จาก head to head อ่ะถือว่าบาเยิร์นดีกว่าทั้งหมดเลยก็หนึ่งไม่มีมากกว่าหนึ่งตลอดเลยนะครับนะเบนฟิก้าล่าสุด เจอกับโบคาจูเนียร์ยังแค่ ศูนย์จุดห้า เองอ่ะแต่ว่าบาเยิร์นชนะแต่ว่าฟอร์มน่าสนใจนะครับผมนะถ้าเกิดว่าเชียร์คู่นี้จริงๆผมชอบบาเยิร์นมากกว่าอยู่แล้วตามโมเมนตัมตามฟอร์มตอนนี้ยังไงผมก็ชอบบาเยิร์นครับแล้วก็สองทีมอ่ะตัวของปารีสกับตัวของแอตมาดริดมันไม่มีสกอร์เยอะด้วยนัดที่สามส่วนใหญ่มันจะทรงคล้ายๆกันหมดเลยครับผมนะคู่นี้ผมเชียร์บาเยิร์นเบาๆนะครับผมนะสกอร์เยอะ ถามว่าสกอร์เยอะน่าเชียร์ไหมคือมันเตะมาทั้งหมดแปดครั้งอ่ะสกอร์เยอะไปสี่น้อยสี่เรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมนะแต่ถ้าเกิดบาเยิร์นไปเยือนสามครั้งไอเยือนสามครั้งมีสกอร์เยอะสองน้อยหนึ่งอ่ะแล้วสถิติทั้งสองทีมมันน่ามีสกอร์เยอะมากๆมันติดแค่อย่างเดียวคือวันเนี้ยที่ผมวิเคราะห์ตอนเนี้ยไอตัวของปารีสกับแอตมาดริดไม่เข้าเป้าแต่ถ้าตามข้อมูลที่วิเคราะห์มายังไงวันนี้ก็ต้องเชียร์บาเยิร์นนะก็สกอร์เยอะครับผมน่าเชียร์มากๆสำหรับคู่นี้ครับตามสถิตินะครับ คู่ที่ สอง ครับดูโอ๊กแลนด์ซิตี้เจอโบคาจูเนียร์ครับ ก็บอกแล้วครับโอ๊กแลนด์ซิตี้ตอนนี้คือมาแจกแต้มนะครับผมนะไม่น่ามีปัญหาอะไรมากมายคู่นี้ โบคาอยู่อันดับที่ สาม ของลีกอาร์เจนตินานะครับ win rate เกมเยือนมี สามสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ Head to Head ไม่เคยพบกันครับสองเกมโบคาจูเนียร์โดนไปแล้ว สิบหก ประตูนะครับนะส่วนไอตัวของโบคาจูเนียร์ไอขออภัยครับสองเกมโอ๊กแลนด์ซิตี้โดนไปแล้ว สิบหก ประตูครับส่วนตัวของโบคาจูเนียร์ฟอร์มใช้ได้นะครับผมนะเจอบาเยิร์นก็ยิงได้เจอเบนฟิก้าก็ยิงได้นะครับ โปรแกรมนัดถัดไปอีก สี่ วันของโอ๊กแลนด์ซิตี้ครับเจอกับเบอร์เคนเฮดยูไนเต็ดบอลลีกนะครับนะส่วนโบคาจูเนียร์ครับอีก สอง สัปดาห์ครับเจอกับทูคูแมนนะครับตัวเจ็บโบคาจูเนียร์มีครับเป็นแบ็กกับกองหน้านิดหน่อยครับ สำหรับวันนี้ผมคิดว่าโบคาจูเนียร์เปิด ห้า เนี่ยแพงมากนะครับผมนะแต่ว่าจากสถิติอะตัวโอเ n นซิตี้ครับสู้ใครยันใครไม่ได้เลยแล้วก็สัปดาห์ที่ สาม ครับเป็นสัปดาห์น่าสนใจสำหรับทีมเปิดด้วยคู่ที่ผมไม่ไม่มีปัญหานะเพราะว่าโบคาจูเนียร์น่าเชียร์นะครับผมนะถามว่าเปิดแพงไหมแพงจริงนะครับนะแต่น่าเชียร์สัปดาห์ที่สามเนี่ยน่าเชียร์ทีมเปิดนะครับจากจากสถิติตอนนี้นะทีมเปิดยังเข้าวินได้ดีอยู่นะครับ คู่ที่ สาม ครับไปดูเอสเปรันเอสทีเจอเชลซีนะครับมา สำหรับตอนนี้สองทีมเนี่ยบอกเลยว่าแต้มเท่ากันครับแต่คุณภาพทีมเชลซีดีกว่าอยู่แล้วนะครับอันดับที่หนึ่งทีมจากบราซิลฟลาเมงโกครับแล้วก็ผมคาดว่าวันนี้ฟลาเมงโกไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะเก็บเก้าแต้มไปได้นะครับผมนะ Head to Head ไม่เคยพบกันครับสองเกมของเขาไปเยือนแพ้ฟลาเมงโกแล้วก็บุกไปชนะลอสแองเจลิสครับวันนั้นโอ้โหถือว่าเดือดเชื่อมกันนะครับผมนะส่วนเชลซีครับนี่แหละคือปัญหาเชลซี คือเกมแรกที่มันชนะ สองศูนย์เนี่ยโอเคแล้วแต่ว่าเกมหลังอ่ะมันนำฟลาเมงโก้ก่อน หนึ่งศูนย์ นะแล้วก็โดนแซงไป สามหนึ่ง เป๋เลยนะครับ นักเตะอ่านัดถัดไปไม่มีเชลซีก็พรีเมียร์ลีกครับโปรแกรมมาแล้วอีกเดือนครึ่งเลยนะครับนะเจอคริสตัลพาเลซครับตัวเจ็บเชลซีมีตัวเดียวครับโฟฟาน่านะครับวันนี้เชลซีเปิดสองนะครับนะผมว่าแพงไหมแพงนะครับนะแพงเลยแต่ว่าจากสถิติอ่ะเชลซีก็ไม่ยิงเยอะเท่าไหร่ครับส่วนเจ้าบ้านครับเจอฟลาเมงโก้ก็โดนไป หนึ่งจุดห้า คู่นี้สกอร์เยอะตัดทิ้งไปเลยอยู่แค่ว่าท่านชอบเชลซีไหมนะครับนะชอบเชียร์ได้ครับไม่ชอบก็เฉยๆอย่าไปยุ่งนะครับผมนะคู่นี้ผมแนะนำว่าเชลซีได้แต่ว่าเบาๆเลยครับโอกาสเฉือนแค่เบาๆสองเม็ดจริงๆผมคิดว่าเปิดแพงไปหน่อยด้วยซ้ำคู่นี้อาจจะข้ามได้นะครับนะแพงไปนิดนึงนะครับ คู่ต่อไปดู แอล เอ ครับนะเปิดบ้านเจอฟลาเมงโก้ครับคือตามโมเมนตัมตอนนี้ฟลาเมงโก้ดูดีมากๆครับอันดับที่หนึ่งลีกบราซิลด้วยถือว่าโมเมนตัมตอนนี้เขาชัดเจนมากๆเลยครับผมนะสถิติเกมเยือนมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เจ็ดประตูเสียสามประตูครับส่วนราชเวสอยู่อันดับที่ห้าของลีกอเมริกานะครับนะเป็นทีมที่ดีนะแต่พอออกมาเจอนอกลีกแล้วเละไปหน่อยครับ Head to Head ไม่เคยพบกันครับสองเกมเข้าไปเยือนไปเยือนแพ้เชลซี สองศูนย์ แล้วเปิดบ้านแพ้เอสไอเอสไปล้าน หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนฟลาเมงโก้ฟอร์มดีมากชนะหมดเลยครับวันนี้ฟลาเมงโก้เปิด ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็โปรแกรมถัดไปผมถือว่าฟลาเมงโก้มีเวลาพักเยอะแต่ว่าเจ้าบ้านอเมริกาถ้าขึ้นมาตรงเนี้ยคืออีกวันต้องไปเตะต่อเลยเนี่ยในบ้านคือเตะต่อผมคิดว่ามีปัญหาพอสมควรครับความพร้อมฟลาเมงโก้ดูดีกว่าอยู่แล้วได้พักเยอะกว่าราคาเปิดก็เห็นผลครับคู่นี้ผมว่าไม่น่ามีปัญหาครับวิเคราะห์ง่ายมากชอบฟลาเมงโก้นะครับนะ อีกสองตัวครับเป็นตัวของบอล เอ่อเรียกว่ายังไงดีอะ ตัวนี้เราเราใส่กันทุกวันเราเชียร์กันทุกวันครับเป็นบอลคอนคอนคาเคปโกครับครับผมออกถ้าผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยครับผมแล้วก็พวกแคนาดาพวกไหนครับน่าสนใจครับไปดูคู่แรกครับปานามาเจอกับจาเมกาครับ โอเคครับตามอันดับปานามาตอนนี้เป็นแชมป์กลุ่มอยู่ครับจาเมกาอยู่ที่สองมีสามแต้มนะครับพบกันมาสิบครั้งแล้วปานามาเข้าวินดีกว่าครับเข้าเจ็ดไม่เข้าสามชนะไปหกแพ้สองเสมอสองในบ้านสี่เกมปานามาชนะไปสามเสมอหนึ่งครับก็ head to head ชัดเจนว่าปานามาดูดีกว่านะครับฟอร์มสิบเกมปานามาก็โอเคครับเข้าวินห้าไม่เข้าห้าชนะหกแพ้สามเสมอหนึ่งในบ้านสามเกมโอเคครับชนะไปสองเสมอหนึ่งและค่อนข้างจะมีสกอร์เยอะในบ้านด้วยนะครับส่วนทีมเยือนครับจาเมกาสิบเกมเข้าวินห้าไม่เข้าห้าครับและเขาชนะไปที่หกครั้งแพ้ไปหนึ่งเสมอสามครั้งเยือนสองเกมก็มีเสมอกับชนะนะครับวันนี้ปานามาอยู่อันดับที่สามสิบสามจาเมกาหกสิบสามนะครับ สองทีมพักประมาณเกือบสองเดือนนะครับนะตัวเจ็บไม่มีข้อมูลให้ดูครับ อันดับสามสิบสามครับปานามาเปิดใส่จาเมกาหกสิบสาม ศูนย์จุดสองห้าครับ Head to Head ศูนย์จุดสองห้า มีทั้งหมดสามครั้งเป็นปานามาดีกว่าทั้งหมดเลยไปเยือนเสมอ หนึ่งหนึ่ง เปิดบ้านชนะ สองหนึ่ง แล้วก็ ศูนย์สอง ปานามาชนะผมว่า Head to Head ปานามาดีกว่าฟอร์มสิบเกมปานามาโอเคนะครับผมนะเปิดตามสุดเฉยมีแพ้สามครั้งแพ้ชิลีแพ้เม็กซิโกนะครับ ศูนย์จุดสองห้า ชนะคอสตาริกาผมเชื่อโอเคนะ ส่วนจาเมกาครับ ศูนย์จุดสองห้า ล่าสุดไม่มีคู่นี้ตาม Head to Head ตามสถิติสิบเกมตรงปานามาดูดีกว่าครับตาม Head to Head ได้เลยครับคู่นี้ครับ คู่สุดท้ายครับแคนาดาเจอเอลซัลวาดอร์ครับแคนาดาน่าจะเป็นแชมป์กลุ่มแหละคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาครับส่วนเอลซัลวาดอร์เป็นบ๊วยนะครับแต่ว่าแต้มห่างกันไม่เยอะนะหนึ่งถึงสี่นะครับ พบกันเจ็ดครั้งครับแคนาดาเข้าวินสี่ไม่เข้าสามชนะสี่แพ้ไปหนึ่งเสมอสองครั้งในบ้านสามเกมชนะไปสองเสมอหนึ่งครับฟอร์มแคนาดาปัจจุบันครับฟอร์มใช้ได้ครับสิบเกมเข้าวินห้าไม่เข้าสามเจ้าสองชนะไปหกครั้งแพ้ไปหนึ่งเสมอไปสามครั้งครับในบ้านภาพรวมเจ็ดเกมสุดแคนาดานะมีแค่แพ้เม็กซิโกแมตช์เดียวที่เขาชนะนะครับผมมีก็เสมอไอวอรี่โคสที่ชนะหมดเลยฟอร์มถือว่าดูดีมากๆสำหรับแคนาดานะครับ ส่วนตัวเอลซัลวาดอร์ครับตรงกันข้ามครับสิบเกมไม่ดีเลยครับสิบเกมเขาที่ขึ้นมาตอนนี้คือแทบจะไม่เข้าวินอ่ะสถิติคือไม่เข้าวินทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วก็เจ้าหนึ่งครับชนะไปสามแมตช์เสมอสี่แพ้สามเกมนะครับนะสู้ไม่ได้แน่นอนผมว่านะครับ พักก็พอกันครับนะตัวนักเตะไม่มีให้ดูครับนี่แคนาดาอันดับที่สามสิบเปิดใส่เอลซัลวาดอร์อันดับที่แปดสิบเอ็ดเปิดที่หนึ่งครับ Head to Head ครับแคนาดาเวลาเปิดแพงๆมีสองแมตช์ครับ สามหนึ่ง กับ สามศูนย์ Head to Head ชัดเจนแคนาดาเปิดแพงๆไม่มีปัญหาชนะตลอดเป็นหนึ่งทีมที่สวยครับส่วนทีมมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับผมนะคู่นี้ผมแนะนำครับเชียร์แคนาดาได้เลยครับแล้วก็เชียร์สกอร์เยอะได้ด้วยครับสวยเลยครับคู่นี้นะครับผมนะวันนี้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับ ผมแนะนำว่าเดี๋ยวรอข้อมูลผมจะอัปเดตให้ให้อีกทีตอนเย็นครับรอข้อมูลตัวของปอร์โต้กับพัตมารัสจบก่อนว่าสถิติออกมาทรงดีไหมถ้าทรงดีนะวันนี้ผมว่าฟลาเมงโก้สวยบาเยิร์นนี่ยังบาเยิร์นน่ะมันสวยเพราะว่า head to head กับมันเปิดนะส่วนตัวของฟลาเมงโก้กับโบคาจูเนียร์เชลซีเดี๋ยวผมรอบอลจบแป๊บนึงแต่ผมคิดว่าวันนี้ฟลาเมงโก้ดูดีนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวผม mark ให้ก่อน อันนี้ผมชอบท่านเปิดเป็นส่วนใหญ่ครับบาเยิร์นโบคาเชลซีฟลาเมงโกครับอันนี้ชอบปานามากับแคนาดาแสดงว่าวันนี้หกทีมวันนี้ครับผมเชียร์ท่านเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็สกอร์เยอะมีบาเยิร์นกับตัวของแคนาดานะครับสำหรับทีมที่ให้ทายสกอร์นี้ครับทีมใหญ่ครับบาเยิร์นเบนฟิก้าโบคาโอแลนด์ซิตี้แล้วก็เชลซีครับสามทีมนี้ครับทายถูกสามทีมแจกเลย หมื่น ครับถือว่าแม่นจริงสองทีม หนึ่งพัน สอง แล้วก็หนึ่งทีมสองร้อยครับไม่จำกัดจำนวนครับเงื่อนไขเป็น วี พี กับจอห์นเท่านั้นเองครับผมนะประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับแอดไลน์จอห์นครับ เจ พี ตองแปด เจ พี แปดแปดแปดครับฝากกดติดตามกด subscribe ช่องใหม่ผมด้วยนะครับช่วงนี้ถ้ายังพรีเมียร์ยังไม่เตะผมยังไม่ลงช่องหลักนะก็กดติดตามช่องนี้ไปก่อนครับส่วนใครติดตามช่องหลักก็ช่องชื่อช่องจอห์นนะครับไปดูได้ในไลน์ผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับผมนะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนเย็นครับขอให้เป็นวันที่ดีกับทุกท่านครับมีอะไรก็สอบถามในคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าสอบถามในไลน์ดีกว่าง่ายกว่าผมตอบไวกว่าส่วนอยากให้ปรับปรุงตรงไหนก็ลองคอมเมนต์กันมานะครับเจอกันตอนเย็นนะครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ